ที่กับอาจารย์นั่นนะครับ
อ๋อ
ไปทำยังไงครับปู่ครับไปทำเลขเชือกเหรอครับปู่
เขาทำกันปู่ไม่ได้ไปทำ
อ๋อ คือไปจังหวะที่เขาทำเสร็จแล้วอย่างนี้เหรอครับปู่
เจ้าค่ะ
อืมก็คือเข้าทั้งสามตัวเลยเหรอครับปู่
ก็เข้านะ เห็นว่า พอมันปรากฏการมาถึงวันที่เลขออกมันก็เข้าอยู่แต่มัน ปู่ก็ไม่ได้ติดตามเนาะ
ครับ อืมแต่ว่าปู่ไม่ได้ไปร่วมพิธีใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไปร่วมพิธีไป
แต่ว่าไปถึงเขาก็ทำเลย
เขาทำเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็ไป นำเสนอไป สรรเสริญเจริญเยินยอแหละก็คือไปร่วมโมทนาสาธุครับ
ครับ อื
ก็ในฐานะว่าปีใหม่แล้วก็ปี68เนี่ย
ม ครับ
ฉลองโชคดี บรรดาผู้ต่อสู้ชีวิตหรือ อะไรเขาเรียกอะไรยูทูบเบอร์ล่ะ
ครับผม
ก็ขอความเป็นมงคล
ครับ
ก็ถือว่าตรงนี้ที่ว่า เมื่อวันที่14เนี่ย14 ธันวานะ
ครับ
ที่ทำพิธีที่นี่ ปู่ฤาษีก็พูดได้เต็มปาก ขาไม่สั่น ใจนิ่ง ว่าตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเมื่อตอนที่ว่าทำพิธีเสร็จเรียบร้อย
ครับผม
เกิดมีปรากฏการณ์เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติเทวดารับรู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นใจ
อืม ครับ
ได้โปรยน้ำทิพย์ลงมาเป็นละอองน้ำทิพย์คือฝนนั่นแหละแต่เป็นมิติ
ครับ
เป็นนิมิตหมาย ว่างานนี้ที่ ท่านเจ้าวาดได้กระทำเกิดขึ้นมา ด้วยความศรัทธาแห่งผู้คนทั้งหลายที่ก็ก่อเกิดเทวดารับรู้ครูบาอาจารย์รู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ ดวงจิตดวงแก้วดวงธรรมรับรู้ท่านก็เลยโปรยพรอันศักดิ์สิทธิ์ความร่มเย็นเป็นสุขก่อเกิดขึ้น เชื่อว่าตรงนี้ที่ทุกวันนี้แล้วเราได้มารวมตัวนี้เป็นที่พึ่งอันดีแล้ว
ครับ
เราไม่ได้ว่างมงายอันนี้มีความเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ขอให้พิจารณา สิ่งใดที่เราได้ไปนี่ก็ขอให้ตั้งมั่นอยู่ใน ความเขาเรียกว่ามีสัจจะ
ครับผม
บุคคลใดเขาบอกว่าผู้มีสติและมีสัจจะแล้วผู้คนนั้นจะอุดมโภคา จะนึกอะไรก็สำเร็จ เห็นอะไรก็จะแจ้ง สามารถที่ว่า ตีปริศนา เพราะว่าสิ่งต่างๆนี้ขอให้เป็นปริศนาอย่าไปฟันธงกันว่าอย่างนู้นนี้มันจะเป็น เขาเรียกว่าดาบสองคม
ครับ
มันจะเป็นอันตรายกับตัวของเธอทั้ง ทุกท่านนั่นแหละ
ครับผม
เราก็ตีปริศนาความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
แต่เชื่อว่า ตรงนี้สถานที่นี้ ของจริงศักดิ์สิทธิ์จริงครูบาอาจารย์ และภูมิที่ ดวงจิตดวงวิญญาณต่างๆเนี่ยนะแต่ปู่พญานาคเนี่ย ท่านรับรู้รับทราบแล้วของจริง สิ่งที่ได้ไปปู่ก็ขออำนวยอวยชัยว่า ขอให้ตีปริศนากันแตก แล้วได้3ตัวตรงเลย
โอ้โห
เอาให้มันกระฉูดไปเลยนะไหนๆจะทำแล้ว
ครับ
เขาบอกแล้วปู่บอกแล้ว ก่อนวันงานน่ะปู่ก็ตะโกนเสียงนะ โอ้ ปู่พญานาคเอาจริงๆนะ ให้ลูกหลานฟื้นตื่นขึ้นมาเถอะ ปี68เนี่ย นะ เขาก็ท่านก็ให้นะแต่ว่าเรื่องนี้ก็คงจะ ปังโปริเยอีกแล้วเนาะ
สามตัวใช่ไหมครับปู่
แล้วก็ มั่น
<laughs>
นะ
โอ
เอาที่ว่ากันนั่นแหละลงความเห็นกัน
้ ครับ ครับ
แต่ว่า อะไรครับยูทูบเบอร์อันใดที่ว่าเห็นแขนงอันไหนไปก็ว่ากันไปตามนั้นนะ
ครับผม
คือ อาจจะเห็นเป็นอะไรก็ว่ากันไปอันนี้มันเป็นปริศนา แต่ตรงนี้จะ หักเหอะไรก็แล้วแต่ จะบังเกิดแน่นอน เกิดการเข้า
อืม ครับ
แล้วขอสรุปผลเอาพอเป็นประมาณ ก็ขอให้เธอท่านทั้งหลาย ประสบความสำเร็จทำธุรกิจงานเป็น ยูทูบเบอร์ก็ขอให้มี FC มากๆแล้วก็
สาธุครับ
นำความเรื่องจริง
สาธุครับสาธุครับสา
อย่างเจริญงอกงาม
ธุ ครับผม
สำเร็จทุกคณะเนาะ
ครับ
โอเคโอเค
เอาแล้วปู่ครับหลังจากที่ปู่เดินทางกลับมาจากที่สำนักอาจารย์เนาะ ท่านทำพิธีหรือยังครับปู่ครับ ที่งวดที่แล้วได้209ครับปู่
ท่านทำพิธีแล้วนะ
ท่านมีแนวทางไหมครับปู่จำได้ไหมครับ
แนวทาง
ครับ ที่ต่องวดนะครับผมเพราะว่าเห็นท่านทักมาอยู่ว่าท่านทำแล้วอย่างเงี้ยครับผมไม่ทราบว่าจะเป็นตัวไหนครับปู่งวดที่แล้ว209เนาะเป็นเชือกเหมือนกันนะครับ
ก็ ขอดวงเลขดวงยาหน่อย อย่างนี้ ก็พอมีแนวทาง
ครับ
มันจะเป็น641หรืออะไรเนี่ยแหละ
641
แนวเนี้ยแหละ
หางเดียวเลยนะครับปู่
คงประมาณนั้นนะ
641หางเดียวเลย เป็นแนวทางนะครับของปู่ฤาษี
เป็นแนวทาง
ครับผม641เม็ดเดียว
เพราะว่า จักรวาลแห่งเลขเนี่ยเขาเรียกว่าระบบการออกเลขหรือต้นแบบเขาว่า มันจะพัวพัน มันจะหนีกันไม่ไกล
ครับ ครับ
แต่กลัวเพราะศูนย์มันมาแรงอ่ะศูนย์พวกศูนย์มันจะมา ขย่ม
ศูนย์แบบไหนครับปู่ครับ
ศูนย์อ่ะเลขศูนย์อ่ะมันจะมาแทรกมันจะมาอะไร
แทรกแบบไหนครับ641เราศูนย์มาแทรกยังไงครับปู่
มัน
เป็น041อย่างนี้เหรอครับ
มันก็เป็น640ก็ได้หรือมาออกศูนย์
640
ศูนย์จะมาผ่ากลางเป็น604อะไรไปอย่างเงี้ย
อ๋อครับผมครับผม
มันจะลดแต้มขึ้นแต้ม
อ๋อ
ค่ะ
641เป็น640อย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
เพราะศูนย์
604อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ศูนย์มันเป็นวงจักรไงเป็นตัวแปรรูปอะ
ครับ อืมก็สามารถขึ้นลงได้เนาะปู่เนาะ
ได้
ครับเป็น640 604 641
เนี่ย มันก็กระชับอยู่ประมาณนี้แหละ
ครับ วันนี้ปู่ก็ได้เดินทางมา ที่มาหาปู่คมนะปู่เนาะมาเจอกันโดยบังเอิญนะครับปกติปู่นี่จะไม่ออกเลยนะครับผม นะครับ
ถือว่าของมันนี้เรื่องสนุกนะอย่าไปเอาเป็นเรื่องจริงเรื่องจัง
ครับ
แต่ถ้าใครมีปัญญาญาณเราว่าสามารถที่จะพลิกโผได้ก็สามารถทำให้สร้างตัวสร้างตนได้
ครับ
พ้นทุกข์ได้พ้นหนี้หมดสินได้แล้วก็ รวยได้
ครับ
ของ
641นะปู่เนาะ
641
641
641 640ใช่ไหมครับปู่
นั่นแหละขึ้นลง
ขึ้นลงเอานะปู่เนาะ
มันมีศูนย์เข้ามาแทรก
มีศูนย์เข้ามาแทรก
เอาไปวางระดับไหนก็แล้วแต่
ครับเอา
เจ้าของ
ค่ะมีศูนย์เข้ามาแทรก
แล้วแต่
ครับปู่ให้มาคือ641นะครับก็เลยมีศูนย์ขึ้นมาแทรก
เพราะสูงมันมา ประจำ
ครับ
เราไปรั้นเขาไม่ได้ไอ้องค์กรพวก้นี้
โอ ครับ อันนี้เป็นเลข มาจากไหนครับปู่เป็นเลขยานหรือว่าเลขเชือกครับหรือว่าเลขที่ปู่ได้สัมผัสครับผม
ก็จากที่เขาทำนั่นแหละอันนี้ว่า
อ๋อเชือกใช่ไหมครับอ๋อรู้สึกว่าแถวนี้จะเชือกเยอะนะปู่เนาะ งวดที่แล้ว209นะครับ3ตัวตรงเลยนะครับ แต่ก็เราก็ไม่ได้เปิดเผยว่าไปทำอาจารย์ไหนทำเนาะปู่เนาะ
เราก็เปิดเผยด้วย
ก็ ครับปู่เป็นคนมาบอกนะครับผม งวดนี้ได้มาคือ641
ครับ
ครับ640นะครับ
641แต่ว่ามีศูนย์วิ่งเข้ามา
ครับ
พอมันตีขึ้นมามัน วิ่งขึ้นศูนย์ก่อน
ครับ
ได้เด้อใครกินใครอิ่มเด้อ
โอ
โอ้ปู่จะส้ร้างวัดช่วย
ยิ่ง แล้วมันจะได้
ครับผม
ปู่เชือกเนาะค่ะ
มันจะได้อีก
ครับ
อันนี้เราเอากันให้ปลดหนี้ปลดสินเอาให้มันกระฉูดไปเลยอ่ะ
อืม